นะคะเราก็เจอตัวแล้วนะคะ คุณพัชราพรหรือคุณแหม่มนั่นเองนะคะ
ยินดีต้อนรับนิดนึง หุยตัวจริงไม่น่าเชื่อเลยอะ
งั้นขออนุญาตเรียกพี่แหม่มแล้วกันนะ
ดูจากรูปเก่าเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
คะ ก่อนอื่นเลยบุ๋มขอถามหน่อยว่าทำไมพี่แหม่มถึงอยากลดน้ำหนักอะคะ
อันดับแรกอยากสวย
อยาก
อยากสุขภาพดีใช่ไหมคะ
ใครๆก็เป็นหนูก็อยากเป็น
<laughs> อยากสุขภาพดีค่ะ
แล้วเคยลดมาแล้วไหมแล้วคือเหมือนไม่ได้ผลหรือว่ายังไงคะ
มีค่ะ
อือหือท้อไหม
ก็ท้อนะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ท้อหลายรอบมากเลยท้อแล้วก็เริ่มต้นใหม่ท้อแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ใช่ไหม แต่ว่าผู้หญิงก็ต้องนี้แหละอือหือ
จนกว่าจะเจอตัวที่แบบมัน ใช่กับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วมารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ยังไงอะคะ
ดูโฆษณา
อ่าฮะเราเชื่อเลยไหม
ค่ะคราวแรกก่อนเริ่มต้นเนี่ยมีไปแบบไปห้าง เขาก็แนะนำว่าพี่ตัวนี้ได้ผลนะไม่เชื่อไม่สนใจไม่เอา
อืมอือหือ
ทำไมถึงไม่เชื่อคะ
ไม่ยุ่ง โดนัทกินวันละเม็ดมันจะได้ผลเหรอเรา
ไม่น่าเชื่ออ่าฮะ
130 132โล
เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะคะ
131 132โล
132
132
ตอนนี้เป็นยังไงคะดูรูปร่างให้ก่อน
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ90กว่าๆค่ะ
โอ้โห
สุดยอดจริง
แต่ว่า
ฟินมาก
คือ ใช่คือ3 เดือนแรกไม่ออกกำลังกายเลยก็โดนัทอย่างเดียว แต่ว่าพี่ จะกินแบบว่า เช้ามาก็กินข้าวปกตินะคะช่วงก่อนเที่ยงอะค่ะก็ถึงจะทานโดนัทไปครึ่งก่อนครึ่งชั่วโมง
อือหือ
แล้วก็ ทานอาหารได้ปกติเงี้ยค่ะ แล้วตอนเย็นก็คือแบบไม่ออกกำลังกายก็ปกติกิจกรรมแต่ก็จะเคร่งในเรื่องของการ ทานอาหารด้วยก็คือจะไม่ทานอะไรตอนเย็น
ๆอ๋อ
ก็คือเหมือนกับว่าจะเป็นผลไม้แล้วก็นมก็แค่นี้จบ
ก็คือควบคุมอาหารด้วยแต่เราก็ไม่ได้อดเนาะ
3 เดือน ไม่ได้อดค่ะ
แล้วทานครั้งแรกประทับใจเลยไหม
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็คือเฮ้ย มันจะมีอาการเหมือนเดิมที่เราเคยทานตัวอื่นมาไหม
ตัวอื่นนี้มันมีอาการยังไงบ้างอะ
อืมคิดเหมือนกัน
เหมือนคนเป็นบ้าค่ะ
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เพื่อนในออฟฟิศบอกแหม่มเลิกเถอะเลิกเถอะเลิกทานได้แล้วเลิก
อือฮะ
ลดด้วยตัวเองตัวเองโอเคไหมตัวเองไม่ได้น่าเกลียดนะเพียงแค่ตัวเองแบบมีส่วนเกิน
อือฮึ
<laughs> อะไรประมาณนี้ก็เลยแบบ
ท่านก็เป็นห่วงอะเนาะจริงๆอยากฝากคุณผู้ชมไว้เลยนะคะ
ใช่ก็คือแบบเข้าใกล้ไม่ได้เลยอะค่ะ
พวกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีอย.
อือฮึ
หรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนกินต้องคิดนิดนึง
ใช่อันตราย
ค่ะ
นะคะเหมือนอย่างคุณแหม่มอย่างนี้คือมีผลกลับมากับเราผลเสียกับเรายังไงบ้างถ้าเรากินผลิตภัณฑ์ตัวนั้น
เยอะมากค่ะก็อันดับแรกก็จะเป็นขอบตาค้ำนะคะ
อือหือ
แล้วก็ หน้าเนี่ยคือแบบลงจริงแต่ตอบมากคือแบบเหมือน
ดูโทรมใช่ไหมคะอ่าฮะไม่ดูสดใสอ่าฮะ
ดูค่ะดูไม่ได้ ที่สำคัญสมองเบลอเพื่อนร่วมงานที่เคยดีลงานกัน เข้าใกล้แล้วแบบถึงเขาจะพูดถูกอ่ะแต่เราทำของเราฉันทำอย่างเงี้ย
เรื่องหงุดหงิดอะเนาะ
หงุดหงิดเขาว่าอย่ามาใกล้อย่ามายุ่งจนพี่ๆบอกขอร้องเถอะ
ยุ่งกับฉันฉันเหวี่ยง เหมือนกัน
ขอร้องเถอะหยุดเถอะเลิกเลิกเลิกทานได้แล้วเลิกกินได้แล้วอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ่าฮะ อือหื
แล้วคุณแหม่มคะเมื่อทานโดนัทไปแล้วเนี่ยคุณแหม่มรู้สึกทานอาหารได้น้อยลงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะน้อยลงคือปกติเมื่อก่อนแหม่มกินตัวอื่นแหม่มก็จะทานข้าวทานเยอะๆแต่พอตัวนี้ปุ๊บพอเรารู้สึกว่าอิ่มพออิ่มปุ๊บมันหยุดไปโดยปริยายเลยไม่มีอะไรเกิด มันฝืนเข้าไปก็ไม่ได้แล้วอะค่ะ
อือฮึแล้วครั้งแรกที่ทานโดนัทน้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่กี่กิโล
ครั้งแรกเดือนแรกนะคะ
อือฮึ
เดือนแรกก็ประมาณ8-9 กิโล
เดี๋ยวย้ำก่อนน้ำหนักตั้งต้นทีแรกเลยที่ว่า
132
โอ้ยตกใจ
ขนลุก
ตกใจอ่ะก็คือทานครั้งแรกลดลงไปเลย
132 ใช่ค่ะ9กิโลประมาณ 9กิโล
อันนี้คือประมาณ 1 อาทิตย์
1 เดือน
1 เดือน
หนึ่งเดือน
1 เดือนค่ะ
โอ้
สุดยอด
ฟินอ่ะ
อ้าวขนลุกอ่ะ
ทำได้ไงอ่ะ
ดีใจแทนมากๆเลยอ่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่เคยที่ดูอยู่นะถ้าแบบว่าหมดกำลังใจหรือท้ออะค่ะดูเคสคุณแหม่มคืออาทิตย์แรกเอ้ยเดือนแรกขอโทษทีเดือนแรก9 กิโลอ่ะแล้วคือออกกำลังกายควบคู่ได้ไหมหรือว่าแค่ทาน
ขอโทษนะคะไม่ออกกำลังกายเลย
ไม่ออกด้วย
จะลองตัวเองไงคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าเขาบอกโอเคตัวนี้ดีจริงนะถ้าพี่ทานแล้วแบบพี่ไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้
อือฮึอือฮึ
ก็เฉยๆแต่ตอนเนี้ย
แล้วโทษทีทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ พนักงานออฟฟิศค่ะบัญชีอะไรพวกนี้เฉยๆนั่งเฉยๆกินใช่
ออฟฟิศนี่ ตัวอ้วนเลยค่ะเพราะว่าเรานั่งกินเรานั่งแล้วเราไม่ทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ลุกบ้างถ่ายเอกสารบ้างลงก้นหมด
ใช่ ใช่ลงก้นหมดใช่
<laughs> อันนี้ได้ผล
ไม่ก้นอย่างเดียวนะพุงด้วย
พุงด้วยดีเลยค่ะ <laughs> ก็คือ อยากบอกท่านผู้ชมไหมว่าเรายังทำได้เลยเนี่ย
อืม
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมว่า อยากลองลดน้ำหนักดูบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วแหม่มก็ท้อมาหลาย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 ตัวมากเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยคนเรามันท้อได้แต่อย่าถอยถ้าอยากจะสวยใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย
ใช่ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ
ใช่อย่าหยุดสวยทีเนี้ยคือไปไหนแบบคนเดินเลือกเดินไปไหนก็แล้วแต่คนบอกเฮ้ยอ้วนว่ะอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันท้อแล้วอะ
อ๋อใช่
ทีนี้ลองมาลองโดนัทดูก็ได้นะคะว่าจะทำได้แบบแหม่มเปล่า คุณไม่ออกกำลังกายคุณก็แบบเหมือนกับออกกำลังกายเหมือนกับเผาผลาญไปในตัวเหมือนกันนะคะระบบขับถ่ายก็คือปกติ
ลดได้ง่ายๆอ่าฮะ ปกติ
ใช่ค่ะ
ส่วนผสมในโดนัทอาจจะช่วยให้ในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมคะการันตีจากผู้ใช้จริงขนาดนี้แล้วไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แหม่มมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลสำหรับเราวันนี้นะคะใช
ขอบคุณคุณแหม่ม นะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับท่านผู้ช่มได้รู้นะคะ